เดี๋ยวซื้อเสื้อเนวาน่าไอตีมาแจกดีกว่าวินเทจเหมือนกันโอเคไหมทุกคน เออเนี่ยเดี๋ยวผมได้เสื้อเนวาน่าตีว่ายน้ำมาเดี๋ยวผมเอามาแจก มันบอกว่ามันทำมา10 ตัวนี่ มันน่าจะแรใช่ไหมล่ะ เนวาน่าตีว่ายน้ำ ไหนวะ ฮาโลวีนอยู่ไหนอ่ะกูไม่เห็นฮาโลวีนเลย
นุขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก
นุก ขอบคุณครับนู นูนูขอบคุณครับ เฮ้ยแล้
ถึง 20 อันอะแล้วแต่ดวง
วแฟชั่นอยู่ไหนวะ
น่าจะยังไม่เข้าหรือเปล่าครับลุง
อ๋อยังไม่เข้าเหรอ
เจอเลยครับ
แล้วเหรียญฮาโลวีนหาจากไหนอ่ะ
ครับเหรียญอะไร
ออนไลน์กับ ไอแชร์ครับมันจะมีแจกอยู่อันหนึ่งห้าอัน
ต้องออนครบ4 ชั่วโมงอะต่อวันครับ
เออมึงซับ36
เป็นเหรียญไอ้นั่นอะ
365เลยเหรอมันคืออะไรวะ
ดูในกระเป๋าลุงครับมันจะมีครับ
ไอ้เชี่ยมึงกดไปเท่าไหร่อ่ะ ไอ้เชี่ยมึงกดมากี่เดือนอ่ะน่ะ กี่เดือนวะ
ทำมาสองรอบอะพี่ได้ร้อยน่าเท่าไหร่วะ 128 อันมั้งเปิดเหล็กอะ
ซับ 1 ปีเหรอ ไอ้เหี้ยกี่บาทวะน่า1
สองคันรถอะ
ปีอ่ะ เอาเพิ่งรู้เนี่ยอ๋อมันคือ12 เดือนไอ้เหี้ย เย็ดเคมึงกะไม่ซับอีกเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมไม่กดทีละเดือนวะน้อง <laughs> มึงกะมาซับทิ้งไว้เลยนี่หว่าไอ้เหี้ย ทำได้ด้วยเหรอผมก็ขี้เกียจทำน่าจะทำได้เดี๋ยวมันก็ทำให้มึงเห็นแล้วเนี่ย มีงานร้านปะ
พร้อมลุงอีก2 นาที
อยู่ร้านไหนออน
แอดดอปแอดดอป
อ๋อไอ้ดอก
งานร้านหลังแอดดอกครับ
อ๋อโอเคโอเค ถามจริงครับมันกดยากซับมันยากกว่าทวิตไหมเวลาชำระเงินอะถามหน่อยเด ยากกว่าปะ หรือเท่ากันหรือพอๆกัน ง่ายเหรอ
อีอย่างอะไรของมึงไว้ครับ
กูก็พูดอยู่ว่า
เก็บของไม่ใช่เก็บรถไอ้ควายเอ้ย ของแล้วแม่งขับไปเก็บรถแม่งเฉย ไอ้เหี้ยดิ
ชมไปดิชมไปดิ ทำอะไรมึงเนี่ยก๊อต
ครับพี่
สวัสดีครับพี่
ลอยดอกพี่
สำหรับการสมัครสมาชิก
ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงซับให้มันดังขึ้นดีกว่า
คนจาก JK มีเหลือๆไหมพี่
ทำไมวะ
โอนมาฝั่งนี้ได้นะ
แก๊งก็แตกเหรอ
ใช่เซิร์ฟไม่ไหวละ
ทำไม
คนออกรายวัน
ไม่ครบสักวัน
สำหรับการสมัคร
เฮ้ยขอบคุณครับ ซับรัวๆเลยเว้ย ฟิน
ซื้อบอกไม่ไหวละ ไม่ไหว
ก็มันไม่ค่อยมาเปล่า
มันมาพี่มันมาตลอดแต่แค่แบบว่าน้องมันหมดไฟพอไอ้เซิร์ฟขึ้นอาวุธให้ปุ๊บมันหมดไฟ
เออมันเป็นควยอะไรหมดไฟอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
อ้าวแล้วมึงจะจัดการยังไงไอ้เหี้ยคนหมดมันดูน่าเกลียดเกินไปเปล่า ถ้าอย่างนั้นน่ะพอพวกมึงขึ้นอาวุธให้แล้วแม่งก็ออกแก๊งมันน่าเกลียดเกินไอ้เหี้ย ทำไมมึงไม่จบโลแล้วเอาของให้คนอื่นต่อวะ
เซิร์ฟไม่อยากอะไรขนาดนี้พี่มันก็เลย
เอาไม่อยากอะไรขนาดนั้นมันก็
พี่เก่งมันเข้าเหรอ
ทำงั้นเกิดขึ้นดิแก๊งกูอ่ะเอาง่ายในวอลอ่ะ20ตลอดนะ ถ้ากูสั่งเข้าวอล แล้วของมึงครบไหม20อ่ะ
เพราะผมไม่เคยครบเพราะว่าวอลไม่ครบ
แย่จัดเลยนะ ไม่ถ้ามันออกแบบว่าทุเรศอ่ะถ้ามันออกแบบทุเรศอ่ะมึงก็ต้องจัดการเว้ยแต่ถ้ามันออกแบบดีๆยกตัวอย่างเช่นแบบมาพูดกับมึงดีๆว่ามันติดทุระอะไรประมาณเนี้ย มึงก็ควรให้มันออกได้แต่ถ้าอันไหนออกแล้วมันน่าเกลียดเกินอ่ะมึงก็จัดการไปดิ
เฮ้ยกระชาใหม่เหรอ
เซิร์ฟมันใจอ่อนดิพี่
ใจอ่อนปัญญาอ่อน
สอยดาวครับ
ใจอ่อน
อ๋อสอยดาวโถตกใจ
สอยดาวแล้วยังไงอะสอยดาว
โอ้ทุเรศจัดสอยดาวเดี๋ยวกูเปิดมาโคแล้วกูว่าเปิดคอมทิ้งไว้อะแม่งดูดเงินแม่งดูดเป็นพันล้านอะไอ้เหี้ยเซิร์ฟหลักอะเท่าไหร่นะ800 ล้านป่ะที่แม่งดูดไปอะทุเรศจัดไอ้เหี้ย
ไอ้สอยดาวต้นคริสต์มาสนะ
เออทุเรศจัดอันนั้นน่ะ
เอามาละลายเงินหรือไงสิ
ไอ้เหี้ยแล้วคนก็ไปนะคนแม่งก็ไปอยู่นั่นน่ะยั่วแย่ไปหมดเลยไอ้เหี้ยสอยดาวอ่ะ
ดูดไปเป็นร้อย
ผมสมัครทีเดียวดูยาวๆครับเอาง่ายๆเลยผมขี้เกียจเติมบ่อยโอเค
พันล้านไม่รอบ
โอเคน้อง
ต้องมีตังค์เท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
โอเค สัตว์สุดยอดเป็นความคิดที่ดีเฮ้ย12 เดือนผมต้องไปเปลี่ยนเดี๋ยวผม
รอรับซื้อการันตี
เดี๋ยวผมไปทำโลโก้ใหม่จะได้มีซับปีหนึ่ง6 เดือนตอนนี้มันมีแค่6 เดือนมั้งที่ผมทำไว้เดี๋ยวไปทำจ้างคนทำรูปสวยๆให้
ตาออดี้
อยากได้เป็นรูปแนวไหนครับ
ใช่ไหม
ซับอยากได้เป็นแนวไหนรูปสติกเกอร์ข้างหน้า
ตาออดี้
เออตาคล้ายๆออดี้แต่ว่าไม่ใช่ ไป airdrop ดิ ไม่ไปเหรอสองคน
แต่เท่อยู่นะปีกนกด้วยเนี่ย
ใช่สี่ประตูในประเด็น
เป็นแมวเหรอ แมวลุงโอเคได้จัดให้
ลุงครับคิดถึงลุงรักลุงมากนะครับลุงโทนี่
ขอบคุณครับ แต่ผมก็เหมือนลุงโทนี่อยู่นะจริงๆอะ ตัวละครอะ น่าจะดีไซน์มาจากลุงโทนี่อะตัวละครผมเนี่ย ลุงแกก็ไม่ได้แก่มากนะเว้ยไอ้เหี้ยลุงโทนี่
พี่ขอกล้องนึง
ลุงแกก็ไม่ได้แก่นะ
เดี๋ยวไปเอาเลเวลล่างพี่
ลุงแกอายุเท่าไหร่เองวะลุงโทนี่40 กว่าปะ45ปะ
ไหนว่างตกปูกูต้มตกอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ได้
กูได้มา30-40 ถุง
เอาเท่เลยนะ
ใครจะจับฉลากไปจับฉลากรอ
พี่หานพี่หานพี่หาน
สองนี้มันใช้กับเหล็กได้ใช่ปะ
ใช้ได้น้อง
ใช้ได้คุณสองใช้ได้กับเหล็ก
คุณสองออโต้ ชิลเลย
ไอออนออนออนมึงลองเบี่ยงหลอกกูดิ
ต้องใช้
มึงลองทำท่าเนี้ยอะแล้วพอกูเข้ามาตีหลังมึงอะไรมึงลองดิมึงลองทำท่าเบี่ยงดิเบี่ยงหลอกดิเบี่ยงหลอกดิ เบี่ยงหันหลังดิเอาเบี่ยงหลอกเบี่ยงหลอกเบี่ยงหลอก อ่ะกูตีมึงอย่างเงี้ยมึงทำไงมึงจะตีท่าไหนต่อ
แล้วแต่ว่าจะตีคลาสสิก
มันเปลือก
อ๋อคลาสสิกแต่บางทีมันก็ไม่ขี้หัวไม่ใช่ไหม
ใช่บางครั้งมันก็ไม่เคลียร์ถ้าเขาก้มนะ
สวัสดีครับ
เออ
เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อยเพื่อนเข้าวอหน่อยเพื่อนเข้าวอหน่อยเพื่อนเข้าวอหน่อย
เช็คชื่อหน่อยเช็คชื่อหน่อย
มาโคกลับมายัง เมนดิสมาโคกลับมายัง
พี่หนุ่ม50 กว่าเรียกลุงโทนี่40เออพี่หนุ่มนี่โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างหล่อเลยพี่หนุ่มอ่ะแกอายุเยอะแล้วนะ
ขาดสามขาดใครอ่ะ
ตอนนี้ผมเป็น FC ใครอยู่หรือวะตอนนี้ผมนั่งดูมาริโอ
แล้ว
ผมเป็น FC มาริโอ
พี่ติมาแล้ว
ผมนั่งดูโอลันลาตอนแดกข้าวประจำเลยช่วงนี้
โอเค
ชอบ ลันลา